ครูก็สามารถใช้สื่อต่างๆในการจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆได้เข้าใจมากขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยาณีพิมพรค่ะ ครูโรงเรียนบ้านตั้งใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งค่ะ ค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านตั้งใจนะคะ ยึดหลักตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากเราศึกษาหลักสูตรการสอนนะคะ แล้วก็จะกำหนดการสอน ไม่มีแผนการสอน แล้วก็เราก็จะจัดการเรียนการสอนแบบ Active learning ค่ะ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active learning ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เด็กๆก็จะต้องมีการ ฝึกนะคะ เบนยิมสมองเพื่อที่จะให้สมองนะคะ มีความมีการกระตุ้นสมองของเด็กๆนะคะ ก่อนเข้าเรียน มีเพลงนะคะ พร้อมประกอบท่าทางนะคะ
ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราจะแบนยิมสมองตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเรียนอ่ะเราก็จะมีเพลงพร้อมนักเรียนทำท่าประกอบเอามือขึ้นมานะคะอ่าแล้วประกบค่ะ แล้วเอามือหมุนนะคะ หมุนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนเพลงจบนะคะ ขอก่อนหนึ่งเพลงนะคะอ่าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วร้องตามไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยโอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
ของแต่ละคำทั้งหมดมีมาตราทรงจำแล้วคำทุกคำจะออกเสียงง่ายได้
มือ กบ กบ กบกบกบ
ก
กบเก
เกย
ยเกและ
ก กกา
ดังได้อ่าวันนี้เราก็เริ่มจากการนำเข้าสู่บทเรียนด้วยมีการเพลงนะคะทำท่าทางนะคะมืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการที่ทบทวนหลักสูตรงานเก่าคำเก่า
ทหารองุ่นบ้านวานเมน ปืน ห่าน จาน ข้าวสาร ขนมตาล
เนื้อหาเดิมนะคะแล้วก็จะมีเนื้อหาใหม่แทรกมานะคะ เนื้อหาเดิมก็จะเป็น คำนะคะในในมาตราเก่าก่อนๆ
กระต่ายตัวหนึ่งมั่นใจในตัวเองมาก มันได้ ท้าทายสัตว์ทุกตัวให้แข่งกับมัน
วันนี้ก็จะให้เด็กๆเขียนคำนะคะ คำที่อยู่ใน จอเราจะมีจอคอมนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำเสร็จแล้วก็เขียนคำก็จะเฉลยคำนะคะ ก็มีเกมนะคะ หลังจากนั้นก็จะพาเด็กๆเล่นเกมอย่างเช่นนะคะบิงโก คำว่า ข้าวสาร
ข้าว
อ่าข้าวสารอ่าคำต่อไปคำว่า บ้าน อ่าบ้าน คำในอยู่ในมาตราแม่กลพอเราเล่นเกมเสร็จนะคะ เราก็จะพาเด็กๆอ่า อ่าอ่าเล่นเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่บทเรียนนะคะอ่าเด็กๆก็จะได้อ่าบทเรียนว่ามาตราแม่กลมีคำที่เป็นมาตราแม่กลมีอะไรบ้าง
อ่าเก่งมากอ่า
พยัญชนะอะไรบ้างนะคะ ที่ตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ
ทีนี้ นะคะวันนี้นะคะคุณครู
ซึ่งเด็กๆเขาก็จะจำได้จากการที่
มีคุณครูจะพาทำอะไรดี
คุณครู อ่า
พา
มีมีตัวที่
รู้จักตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราคือมีตัวอะไรบ้าง
ให้เป็นคำมานะคะจากคำ ที่อยู่ใน
ยอ
อ่าเรียนมานะคะในบทเรียน
หญิงนอเน
ล
นรอ
นะคะ
อลิงรอเรือและรอจุฬาตัวที่ตรงมาตราคืออะไร
ลิงรอเรือและจุฬา นอหนู
เออโนหนู นะคะ ตัวที่ไม่ตรงมาตรา อ่าเก่งมากอ่า
ค่ะ
ทีนี้
ในการประเมินนะคะ คุณครูก็จะประเมินตามชิ้นงานนะคะ ผลงานของเด็กๆ นั่นเองว่าเอ๊ะวันนี้พิซซ่าของเขาวันนี้อ่าน่าทานแล้วมีคำเหมือนกันไหมคะ
โอ้ยเจ็บ
ก็มีนะคะคำนั้นก็คือคำว่าอะไรบ้างนะคะอ่าคำว่ามันบ้านเทียนแบบนี้นะคะคุณค่ะ
ตามเขา